สวัสดีนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายทุกคน ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษาจากรั้วของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ นับเป็นความสำเร็จก้าวแรกของชีวิตในด้านการศึกษา ซึ่งจะเป็นความภาคภูมิใจของอาจารย์ทุกคน รวมถึงครอบครัว และตัวเราเองที่ได้มาด้วยความมานะและความอุตสาหะ จากนี้ต่อไปขอให้นักศึกษาทุกคนได้นำองค์ความรู้ต่างๆ ที่ได้มาจากการเล่าเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้นำไปประยุกต์ใช้ให้ทันต่อเหตุการณ์ และสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด รวมถึงขอให้ทุกคนปฏิบัติงานให้เต็มที่เต็มความสามารถใช้ชีวิตในอาชีพการงานด้วยความซื่อสัตย์ความอดทน และความเสียสละโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องมีความสุภาพ ความอ่อนน้อม ถ่อมตน มีสัมมาคารวะต่อผู้อื่น และสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งต้องมีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณในวิชาชีพ ซึ่งจะนำพาไปสู่ความสำเร็จอีกด้านหนึ่งของชีวิต สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนก้าวไปสู่ข้างหน้าด้วยความท้าทายใหม่ๆในชีวิต และผมหวังว่านักศึกษาและว่าที่บัณฑิตทุกคนที่จะสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งนี้ จะเป็นกำลังที่มีคุณภาพการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมและประเทศชาติต่อไป ขอบคุณครับ